นิทานเรื่อง ขี้เมากับหมา เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าในเมืองแห่งไหนก็ไม่รู้ ฝนตกลงมาหนักจนถนนกลายเป็นลำธารเล็กๆ ที่ข้างเสาไฟฟ้าเก่าๆ มีลูกหมาตัวหนึ่งนอนขดตัวสั่นหงิก เปียกปอนไปทั้งตัว ขนของมันพันกันยุ่งเหยิงเพราะโคลนและน้ำสกปรก มันพยายามเงยหน้า มองผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยดวงตาเศร้าๆ แต่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครหยุดมอง ไม่มีใครแม้แต่จะชะลอมาดูมันสักนิด มันหิว มันหนาว และเหนื่อย เสียงลมหายใจของมันแผ่วลงเรื่อยๆ เหมือนเปลวไฟที่กำลังดับ ชีวิตเล็กๆ นี้อาจจบลงใต้สายฝน หากไม่ใช่เพราะชายคนหนึ่งที่เดินโซเซผ่านมา ชายคนนั้นอายุราว 50 ปี สวมเสื้อเชิ้ตเก่าๆ มือหนึ่งถือขวด อีกมือควานหาบุหรี่ เขาเดินสะเปะสะปะอยู่ริมถนน เพราะโดนเจ้านายไล่ออกเมื่ออาทิตย์ก่อน เมียก็เพิ่งทิ้งไป ส่วนลูกก็ไม่กลับมาเยี่ยมหลายปีแล้ว เขาเหลือแค่ความว่างเปล่าและขวดเหล้าเป็นเพื่อน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงหงิงหงิงเบาๆ เขาก้มลงมองใต้เสาไฟ แล้วสบตากับลูกหมาตัวเล็กๆ มันทั้งสกปรก เปียกปอน และน่าสมเพช เขาหัวเราะออกมา พลางพูดเบาๆ เอ็งนี่มันเหมือนข้าชิบหาย ไม่มีใครต้องการ เขานั่งยองๆ ลงข้างมัน เอื้อมมือไปลูบหัวเบาๆ หมาน้อยไม่ได้หนี มันแค่ซบหัวลงกับฝ่ามืออย่างหมดแรง ชายคนนั้นถอนหายใจ แล้วถอดเสื้อคลุมเก่าๆ ของตัวเองมาห่อมันไว้ แม้ตัวเองจะหนาว แต่เขากลับลุกขึ้น อุ้มหมาน้อยไว้แนบอก เสียงฝนยังตกลงไม่หยุด แต่สำหรับลูกหมาตัวนั้น มันอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ชายคนนั้นเดินฝ่าฝนกลับไปยังห้องเช่าเก่าๆ ที่ไม่มีใครรอ เขาวางลูกหมาไว้บนผ้าขี้ริ้วแห้งๆ เทนมข้นหวานใส่ฝาขวด แล้วหย่อนให้มันเลีย หมาน้อยดูดเสียงเบาๆ ทั้งที่ยังอ่อนแรง คืนนั้นเป็นคืนแรกในชีวิตที่มันได้หลับในที่แห้งและอุ่น แม้ที่นั่นจะเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้า เศษขวด และเสียงถอนหายใจเงียบๆ แต่มันก็รู้ว่ามีใครสักคนเห็นมันแล้ว ลูกหมาตัวนั้นเติบโตขึ้นในบ้านเช่าหลังเก่าที่อยู่สุดซอย เป็นบ้านไม้โทรมๆ ที่มีเพียงพัดลมตั้งพื้นตัวเดียว และเตียงเก่าเสียงเอี๊ยดอ๊าด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีทีวี ไม่มีแสงไฟสว่างสดใส มีเพียงเสียงถอนหายใจของชายคนหนึ่ง กับเสียงฝาเหล้าที่ถูกเปิดทุกเย็น เขาตั้งชื่อให้หมาว่าจ๋อย เพราะตอนเจอกันวันแรก มันนั่งนิ่ง ๆ ไม่เห่า ไม่ดิ้น เหมือนคนหมดใจ ตั้งแต่วันนั้นมา มันก็ไม่เคยหนี ไม่เคยออกจากบ้านโดยลำพัง และไม่เคยวางตาจากชายคนนั้นเลย แม้ว่าเขาจะไม่ได้เลี้ยงมันด้วยความรัก อาหารของมันก็เป็นแค่ข้าวคลุกน้ำปลา หรือบางวันก็แค่เศษขนมปังแห้งๆ บางทีเขาหงุดหงิดจนเตะมันออกจากทางเดิน หรือขว้างขวดเปล่าลงพื้นจนมันต้องวิ่งหนีไปหลบใต้เตียง แต่มันไม่เคยกัด ไม่เคยโกรธ ไม่เคยหายไป ทุกเช้ามันจะเดินตามเขาไปส่งถึงหน้าปากซอย แล้วนั่งรอจนเขากลับ แม้บางวันเขาจะเมาแอ๋จนล้มอยู่ข้างถนน จ๋อยก็จะวิ่งไปเลียหน้า เห่าเบาๆ แล้วพากลับบ้าน หลายครั้งที่มันโดนไล่หรือปาหินใส่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ยังซื่อสัตย์เหมือนเดิม ชายคนนั้นเคยพูดกับมันในวันที่เมามากที่สุดว่า ข้าไม่ได้รักเอ็งหรอกนะ แต่ข้าอยากกลับมาบ้านแล้วรู้สึกไม่โดดเดี่ยวแค่นั้นเอง แต่มือของเขาก็ลูบหัวมันเบาๆ หลังพูดจบเสมอ และนั่นคือช่วงเวลาที่จ๋อยมีความสุขที่สุด คืนหนึ่ง ฝนตกหนักอีกครั้ง จ๋อยนั่งอยู่ข้างเตียง มองชายคนนั้นที่หลับไปพร้อมกลิ่นเหล้า มันไม่รู้หรอกว่าเขากำลังฝันถึงอดีตที่มีครอบครัวอบอุ่น หรือฝันถึงบ้านที่เคยหัวเราะกันพร้อมหน้า แต่มันก็เฝ้ามอง เฝ้ารออย่างเงียบๆ เหมือนมันจะเข้าใจว่าเขาไม่ได้เลวร้าย แค่โลกทั้งใบของเขามันพังไปแล้ว แม้ว่าในสายตาคนอื่น จ๋อยจะเป็นแค่หมาข้างถนนที่ไม่มีค่า แต่สำหรับชายคนนั้น มันคือสิ่งเดียวที่ยังไม่เคยทิ้งเขา ไม่ว่าเขาจะเมาหรือหมดความหวังแค่ไหน และสำหรับจ๋อย เขาคือคนที่เคยอุ้มมันขึ้นมาจากความตาย แค่นั้นมันก็พอแล้ว ไม่ต้องมีเสียงหัวเราะ ไม่ต้องมีข้าวดีๆ แค่ได้อยู่ข้างๆ ก็เป็นบ้านทั้งหลังของมันแล้ว วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ มีเพียงแสงแดดอุ่นๆ และเสียงหายใจของจ๋อยที่นอนเฝ้าอยู่ข้างเตียง ชายคนนั้นตื่นสายเป็นพิเศษ มือของเขาควานหาขวดเหล้าใต้เตียง แต่ไม่เจอ เหลือเพียงขวดเปล่าเรียงกันเหมือนอนุสรณ์ของคืนเหงาๆ เขานั่งพิงหัวเตียง ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง แล้วเอื้อมมือไปลูบหัวจ๋อย เมื่อคืนข้าฝัน ฝันว่าเอ็งพูดได้ เขาหัวเราะในลำคอ เอ็งด่าข้าว่าเมาเหม็นชิบหาย แล้วก็เดินหนีไป ไอ้หมาบ้า จ๋อยส่ายหางเบาๆ แล้วเอาหัวซุกที่ตัก ชายคนนั้นนั่งนิ่งอยู่นาน แปลกใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกอยากดื่มเหมือนเดิม เขาลุกขึ้น หยิบไม้กวาด แล้วปัดห้องเช่าเก่าๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ล้างถ้วย ล้างชาม เอาขวดเปล่าไปทิ้ง จ๋อยเดินตามทุกฝีก้าว คอยเหล่ดูด้วยความงุนงง เอ็งตกใจละสิ คนอย่างข้านี่นะ จะทำความสะอาด เขาบ่น แต่ก็อมยิ้ม บ่ายวันนั้น เขาไปตลาดสด ซื้อข้าวมันไก่หนึ่งห่อ และน้ำเปล่าขวดหนึ่ง ไม่ใช่เบียร์ ไม่ใช่เหล้า แม่ค้าประจำร้านถึงกับถามว่าไม่ป่วยใช่ไหม เขาแค่หัวเราะแล้วเดินจากไปโดยไม่ตอบ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาแกะข้าวมันไก่ออก เอาไก่ครึ่งชิ้นใส่จานพลาสติกที่เคยไว้รองกระป๋องเบียร์ แล้ววางให้จ๋อยอย่างเบามือ วันนี้ข้าขอกินกับเอ็งเหมือนเพื่อนหน่อยนะ ไม่ใช่ขี้เมากับหมาข้างถนน จ๋อยไม่รู้หรอกว่าทำไมวันนี้มันถึงอร่อยกว่าทุกวัน แต่มันรับรู้ได้ว่าชายคนนั้นดูต่างออกไป เขาหัวเราะ เขายิ้ม เขาไม่บ่น และครั้งแรกในรอบหลายเดือน เขาไม่ร้องไห้กลางดึก ตกเย็น เขานั่งที่บันไดหน้าบ้าน สูดลมหายใจยาวๆ มองดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างสงบ เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ ราวกับพูดกับใครสักคนในความมืด ข้าไม่รู้หรอกนะว่าชีวิตจะดีขึ้นไหม แต่เอ็งนี่แหละทำให้ข้ารู้ว่ายังมีบางอย่างที่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เขายิ้มแล้วลูบหัวจ๋อยอีกครั้ง ในวันที่ทุกอย่างเงียบงัน วันที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเอ่ยถึง กลับเป็นวันที่ชายแก่ขี้เมาคนหนึ่งได้หัวเราะ เพราะหมาตัวหนึ่งยังคงอยู่ข้างเขาเสมอ วันนั้นเป็นวันจันทร์ เช้าวันใหม่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าเดิม แต่สำหรับชายคนนั้น มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่าทุกสิ่งในโลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เมื่อเขาลุกจากที่นอน ไม่เห็นขวดเหล้าหรือกลิ่นคาวของแอลกอฮอล์ในอากาศ เขาหันไปมองจ๋อยที่นอนขดตัวอยู่ข้างๆ มันลืมตาขึ้นมามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงบ แทนที่จะเป็นความห่วงใยหรือความรู้สึกเศร้าเหมือนในวันเก่าๆ วันนี้ข้าจะทำอะไรดีนะ เขาพึมพำกับตัวเอง พลางยืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง เปิดม่านให้แสงแดดส่องเข้ามาในห้องเล็กๆ ที่เก่าและทรุดโทรม ในหลายปีที่ผ่านมา เขาเคยคิดว่าชีวิตของเขาคงจะไม่ดีขึ้นอีกแล้ว คิดว่าเขาจะไม่มีวันได้กลับไปมีชีวิตปกติอย่างคนอื่น แต่วันนี้เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป เขาหยิบไม้กวาดขึ้นมาอีกครั้ง และเช็ดโต๊ะทำอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเศษอาหารเก่าๆ พื้นห้องที่เคยเต็มไปด้วยขวดเหล้าถูกเก็บออกไปหมด เขาทำความสะอาดทั้งห้อง โดยไม่คิดว่าจะต้องทำเพื่อใคร เขาทำมันเพื่อจ๋อย เพื่อชีวิตใหม่ที่เขาต้องการให้มันมีความหมายมากขึ้น จ๋อยเดินตามเขาทุกก้าว ส่ายหางไปมาเหมือนจะบอกให้เขายิ้ม ทุกครั้งที่เขาหยุดลงไปทำอะไร จ๋อยจะนั่งรอด้วยความรอคอยเหมือนกัน ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป กลางวันเขาออกจากบ้านไปตลาดอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อซื้อเหล้า แต่เป็นเพื่อซื้อข้าวและน้ำสะอาด เขาซื้อผักสดมาด้วย และในครั้งแรกของชีวิต เขาเดินกลับบ้านพร้อมกับล้วงกระเป๋าแบบไม่เครียด ไม่คิดถึงอดีตที่มันเต็มไปด้วยความเศร้า ในตอนเย็น เขาทำอาหารให้จ๋อยและตนเองอีกครั้ง คราวนี้เขาทำมันอย่างตั้งใจ เลือกผักสด เลือกเนื้อดีๆ จัดจานให้ดูดี เหมือนกับเขากำลังเตรียมอาหารสำหรับคนที่เขารัก แม้จ๋อยจะไม่รู้ว่าอาหารมื้อนั้นมันต่างจากมื้อก่อนแค่ไหน แต่มันรู้สึกถึงความอบอุ่นในสายตาของเจ้าของมัน "วันนี้มึงจะไม่ต้องทนหิวอีกแล้วนะจ๋อย" ชายคนนั้นพูดขณะยิ้มให้กับหมาตัวเล็กที่กำลังนั่งทำตาโตในขณะที่เขาตักข้าวให้มัน เมื่อทานเสร็จ เขานั่งอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาของเขามองไปที่จ๋อยที่กำลังเลียข้าวในจานอย่างมีความสุข แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขาที่เริ่มดีขึ้น ทุกอย่างที่มองไปที่หมา เขาจะรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันบางอย่างให้เขาพยายามเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ค่ำคืนนั้น เขานั่งอยู่ที่บันไดหน้าบ้าน หยิบขวดน้ำเย็นมาดื่ม สายตาของเขาจับจ้องไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง คำพูดที่เขาเคยบอกกับจ๋อยในวันที่เมาและเศร้า กลับดังในหัวใจของเขาในตอนนี้ "วันนี้ข้าจะไม่กลับไปเป็นคนเก่า ข้าจะไม่ให้เอ็งต้องรอข้าตลอดไป ข้าจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะเอ็งนะจ๋อย" เขาพูดเบาๆ อย่างมั่นใจ และในคืนที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีเสียงร้องไห้ เขารู้สึกถึงความสุขอย่างแท้จริง แม้จะเป็นแค่ความสุขเล็กๆ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ยังเล็กน้อย แต่สำหรับเขาแล้ว นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ แต่เริ่มจากความหมายเล็กๆ ชายคนนั้นไม่ได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตเพราะใครสั่ง แต่เพราะอยากมีชีวิตเพื่อบางอย่าง นั่นคือการเห็นคุณค่าในสายตาซื่อๆ ของหมาตัวหนึ่ง